อะไรที่เริ่มก่อสร้างแล้วขอให้เร่งรัดในการสร้างให้เสร็จโดยเร็วนะคะอยากจะ reset ระบบใหม่เหมือนกันว่ามีอะไรไหมที่มันอาจจะใช้มาเนิ่นนานแล้วแล้วก็ ทางทีมหน้างานเนี่ยเห็นเลยว่าโอ้โหอันนี้มันไม่ได้ work แล้วอะ ยังไงดีเราควรจะปรับเปลี่ยนอะไรบ้างอยากจะเน้นย้ำในเรื่องของกฎหมายให้ใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาด เรื่องน้ำนะคะอันนี้เนี่ยเน้นเหมือนของคมนาคมเลยค่ะว่าอะไรที่เริ่มก่อสร้างแล้วขอให้เร่งรัดในการสร้างให้เสร็จโดยเร็วนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของต้องฝากในเรื่องของกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงเกษตรกระทรวงทรัพย์ด้วยนะคะเร่งศึกษาแล้วก็เร่งรัดโครงการแนวท่อส่งน้ำนะคะเขื่อนราชประภาแล้วก็อ่างเก็บน้ำรำรูใหญ่นะคะในจังหวัดพังงาแล้วก็ภูเก็ตด้วยค่ะเพื่อที่จะสามารถแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้อย่างได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ในเรื่องของปัญหาอุทกภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นอันนี้ก็สำคัญมากก็ขอให้เร่งรัดเร่งรัดศึกษาเรื่องนี้ให้จบแล้วก็จะได้ดำเนินการต่ออย่างรวดเร็วค่ะ ในเรื่องของเอ่อท่องเที่ยวอะนะคะนโยบายของ Soft Power เมื่อกี้ท่านปลัดพูดเนี่ยเรากำลังจะเน้นย้ำในเรื่องให้มีการจัดให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น Festival Destination ด้วยคืออยากให้มีการจัด Festival ใหญ่ๆในประเทศไทยให้เพิ่มมากขึ้นซึ่งแน่นอนว่าภูเก็ตเนี่ยเป็น destination ที่คนรู้จักอย่างมากมายทั่วโลกนะคะเราก็ต้องการทำเรื่องนี้ให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อตำรวจท่องเที่ยวเองนะคะต้องดูให้นิดนึงว่าทราบอยู่แล้วเราก็ต้องดูแลพี่น้องประชาชนอย่างดีแต่ว่าทีนี้เนี่ยก็อยากให้จริงๆอยากจะมีการประชุมแยกทีหลังนะคะในที่กรุงเทพหรือที่ไหนลองว่ากันอีกทีว่าจะคุยว่าจริงถ้าทางตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยสามารถระบุมาได้ว่ามีอะไรอีกไหมที่ส่วนกลางจะ support เพิ่มมากขึ้นได้อีกเพราะจริงๆเราอาจจะดูเป็นแนวแต่ละภาคก็ได้ก่อนแล้วก็แล้วก็ย่อยลงไปนะคะต้องฝากทางท่องเที่ยวนึงเพราะว่าก็ค่อนข้างอยากจะ reset ระบบใหม่เหมือนกันว่ามีอะไรไหมที่มันอาจจะ ใช้มาเนิ่นนานแล้วแล้วก็ ทางทีมหน้างานเนี่ยเห็นเลยว่าโอ้โหอันนี้มันไม่ได้ work แล้วอะ ยังไงดีเราควรจะปรับเปลี่ยนอะไรบ้างอันนี้มันต้องเริ่ม refresh ใหม่แล้วว่าการท่องเที่ยวเนี่ย เอ ไอ ก็เข้ามามากขึ้นเทคโนโลยีต่างๆเพิ่มมากขึ้นทุกคนเช็คทุกอย่างได้จากมือถืออะไรพวกนี้ค่ะตำรวจท่องเที่ยวต้อง refresh ยังไงอาจจะเป็นการที่พัฒนาบุคลากรหรืออะไรก็ได้ที่อยากให้รัฐ support นะคะก็คือสามารถที่จะมาคุยกันได้เพราะอยากเน้นย้ำตรงนี้เพราะว่ารายได้ของการท่องเที่ยวก็เป็นรายได้หลักของประเทศถ้าเราไม่โฟกัสตรงนี้ มันก็มันมันไม่ได้เนาะมันต้องเป็นสิ่งที่ประเทศต้องต้องดูแลตรงนี้ให้ดีนะคะก็อยากจะโฟกัสเรื่องเรื่องตำรวจท่องเที่ยวด้วยนะคะ ในเรื่องของเอ่อ แน่นอนพอมีการเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ตอนนี้เรากำลังจะพูดกันในเรื่องของการปราบผู้มีอิทธิพลนะคะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งผิดกฎหมายต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อยากให้ตำรวจเนี่ย โฟกัสเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะเพราะว่าเราไม่อยากจะ เอ่อให้ประชาชนรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็จะไปพูดได้ว่าโอ้อย่างนี้คนมีตังขึ้นมาก็ผู้มีอิทธิพลก็คือจบแล้ว ประชาชนก็คือไม่ถูกรับการดูแล อันนี้เนี่ยพอมันเกิดขึ้นมันถูกการที่ว่าผู้มีอิทธิพลทำให้ผู้ ที่ไม่มีอิทธิพลเนี่ยโดนบี้โดนโอ้โหต่างๆนานาแล้วเขาต้องเป็นหนี้เป็นสินโดน ขู่เข็นเรื่องเงินทองเรื่องการโดนหลอกอะไรมากมายซึ่งซึ่งซึ่งเรื่องนี้ค่ะมันค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาของชีวิตพี่น้องประชาชนจริงๆในภาพที่เล็กลงไปมากๆเนี่ยเขาเดือดร้อนกันมากเรื่องนี้อย่างที่ฉันบอกว่า อยากจะเน้นย้ำในเรื่องของกฎหมายให้ ใช้กฎหมายอย่างอย่างเด็ดขาดเพราะกฎหมายเรามีอยู่แล้วนะคะเราไม่ได้เราไม่อยากให้มีการละเว้นยกเว้นในเรื่องของกฎหมายคือถ้าเราเอากฎหมายเข้ามาใช้อย่างจริงจังเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ จะได้รู้สึกปลอดภัยแล้วประเทศชาติก็มีระเบียบมากขึ้นอันนี้ก็ขอให้เน้นย้ำในเรื่องนี้นะคะ เอ่อมันจะมีในเรื่องของเมื่อกี้ที่พูดในเรื่องของขยะ นะคะ ที่บอกว่าเอ่อมีการแยกขยะอะไรต่างๆเนี่ยอย่างภูเก็ตเองเป็นเกาะที่สามารถมีชาวต่างชาติเยอะแล้วก็จริงๆชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะทำตามกฎ แบบเป๊ะๆๆเหมือนเหมือนเหมือนบ้านเมืองเขาอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในจังหวัดเองอะฝากดูในเรื่องของการรณรงค์เรื่องพวกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นป้ายเป็นนั่นเป็นนี่จริงๆแล้วเวลาต่างชาติคือยังไม่ต้องต่างชาติอย่างเราคนไทยถ้าเราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย เราก็ไม่ค่อยกล้าทำผิดกฎเขาเหมือนกันเพราะเราก็ไม่ทราบว่า consequence ของกฎมันจะเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรพวกนี้ที่เราสามารถเตือนหรือบอกต่างๆเนี่ยรณรงค์ทั้งจังหวัดให้เป็นจังหวัดที่ช่วยกันในเรื่องของรีไซเคิลเรื่องของ แยกการแยกขยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าในส่วนของชาวบ้านเองเนี่ยเราสามารถทำขยะเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์ได้ไหมเป็นรายได้เพิ่มตรงไหนได้บ้างนะคะอันนี้ต้องเอาไปผูกพันกับเรื่องของเกษตรในพื้นที่ด้วยนะคะอันนี้ก็ก็ฝากเน้นย้ำเรื่องนี้แล้วก็ให้ให้แนวทางชาวบ้านนิดนึงว่าสามารถทำอะไรกับตรงนี้ได้บ้างก็จะได้เป็นแรงเล็กๆที่คอยช่วยเหลือกันค่ะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ